จุดแข็งของส้มคืองานการตรวจสอบเขาไม่เกรงกลัวใครหรอกไม่ว่าคนนั้นจะมีประวัติเป็นยังไงนะครับจะเป็นทหารตำรวจเป็นอามาเฟียนักเลงอะไรพรรคส้มเขาไม่กลัวหรอกครับเขาชอบพรรคส้มเป็นพรรคที่ชอบท้าทายนะครับเขากลัวอะไรที่ไหนล่ะนะครับพรรคส้มนี่คือจุดแข็งของส้มเลยครับไม่ได้เป็นรัฐบาลอะไรแต่เขากล้าตรวจสอบนะกล้าตรวจสอบคนใหญ่ๆตัวโตกล้าตรวจสอบนะผู้กองธรรมนัฐเขากล้า คนอื่นไม่กล้าหรอกครับเพราะอะไรเพราะผู้กองไปชวนไปกินข้าวเย็นที่ประเยาวันหมดแล้วเห็นบอกข่าไห่สองร้อยกว่าคดีพอฟังพูดแล้วแน่มาเล่นกับผมหรืออะไรต่างๆนะเห็นนะนะครับอืมนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเข้าใจนะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้นะอืมนะคราานี้เนี่ยเรามาให้ความรู้คดีบินประมาทลังสิมันลรมนะครับที่โดนฟ้องนะนะครับเออเรามาดูคำพิพากษาเก่าๆนะ การเป็นสมาชิกสภาู้แทนราษฎรอยัง,ออยงรับสิมันรมเโดนฟ้องมยาเยอะแยะศาลย,ยกฟ้องมหมดเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นสอส,อสอเขามีหน้าที่ตรวจสอบนะครับแล้วถ้าคดีมีมูลเขาก็สามารถถามผู้ฟองธรรมนัสในสภาได้สามารถแถลงข่าวได้ให้สัมภาษณ์พี่สรยุทธ์ได้เพราะอะไรเพราะมันมีมูลมูลมาจากข่าวต่างประเทศแหล่งข่าวสำนักข่าวไม่ใช่เล็กๆล,ลองเข้าไปใน Google นะพิม,ม,มพม์ครับว่าเบนซ์มิทพิมพ์เลยนะครับพิมพ์เลยครับอื นะครับเนี่ยข่าวนะครับพิมพ์เลยครับนะครับเนี่ยเห็นไหมเบนสมิธโอ้โหบานเลยข่าวนะครับนะครับเห็นนะบาลเลยข่าวเกี่ยวกับเบนสมิธบานเลยนะครับบานเลยครับเยอะแยะไปหมดอืนะครับดีเห็นนะบานเต็มไปหมดเลยครับเยอะแยะครับเอ่อนะครับเนี่ยมีเลยเบนสมิธคือใครสายสัมพันธ์อะไร่าอ้เยอะแยะไปหมดเลย ส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือเจ๊ดไม่รู้อะแต่มันมีข่าวนะครับมันมีข่าวครับนะครับเนี่ยเย, Yellow, ยอะแยะไปหมดเนี่ยข่าวเยอะแยะอืมนะครับเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารังสบมันลมเขามีที่มาที่ไปในการที่จะตั้งกระทูถามผู้กองธรรมนัฐในฐานะรองนายกและรั้ตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่ไปพบปะอะไรพูดคุยกับเบนซ์สวิธเนี่ยจริงไหมมีภาพมีอะไรต่างๆมันมีหลักฐานนะไม่ใช่ไม่มีนะเนะพราะฉะนั้นการที่เขาถามเนี่ยสามารถทําได้ ถ้าถามผมส่วนตัวไม่มีความผิดหรอกยิ่งการพูดในสภาผู้แทนราษฎรมีเอกสิทธิ์คุ้มครองมีเอกสิทธิ์ครับอ้าวเราเปิดรัฐธรรมนูญนะอืมนะครับเดี๋ยวดูนะเอาเราต้องเข้า Google เลยเอกสิทธิ์คุ้มครองสสอในสภามาตราครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับมาตราหนึ่งร้ยี่สิสี่รัฐธรรมนูญสสอจะกล่าวอที่จ,จริงแสดงความคิดเห็นนะครับนะถือเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดจะนำไปฟ้องร้องไม่ได้ครับนะยกเว้น ไม่คุ้มครองหากมีการถ่ายทอดสดนะครับและคําพูดนั้นปรากฏนอกรัฐสภาจนเข้าขา่ายความผิดอาญาหรือละเมิดสิทธิทางแพ่งของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่รัฐมนตรีหรือสอสอนะครับอันนี้อยู่ในมาตรา124เพราะนั้นเนี่ยเราเข้าไปใน AI หาความรู้เราจะได้รู้ว่าลังสีมันลมเนี่ยเป็นสสที่เขาเรียกอะไรนะไม่เสียดายภาษีแล้วกัน เลือกมาแล้วไม่ได้ไม่ไม่เสียดายภาษีเดือนเดือนเดือนละประมาณแสนกว่าบาทลูกน้องอีกแปดคนผู้ช่วยไม่เสียดายภาษีทําหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนถามผู้กองธรรมนัสว่า,าการพบปากกับเบนสมิธการไปถ่ายรูปและมีอดีตนาย,ยกทัตสินเนี่ยไปนั่งอยู่ด้วยเนี่ยไปทําอะไรกันไปกินกาแฟไปทําบุญเรืออะไรความสัมพันธ์สนิทแค่ไหนเพราะว่านายคนนี้มีรายงานข่าวว่านะครับ เกี่ยวข้องแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆเรื่องสแกมมงสแกมเมอร์อะไรที่เขาพูดในสภาเนี่ยมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเพราะมันมีที่มาที่ไปมีมูลแต่นะครับรังสีมันโลมก็ถามผู้กองในสภา,าวา่าเขาไม่ได้บอกว่าผู้กองธรรมนัสนั้นเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เพียงแต่ก็ถามว่าไปพบปากกับพวกเหล่านี้ได้อย่างไรเมื่อท่านเป็นถึงรัฐมนตรีเขาอ,อยากจะให้อธิบายแล้วก็ความเป็นมาของคุณเบนซมิทไปรู้จักเขาได้ยังไงไปทําอะไรกัน เรือยอดตั้งหกเจ็ดลำเนี่ยเป็นของใครนะครับเออแล้วก็นายกทักษสินไปทําอะไรทําไมไปรู้จักกับคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้มีข่าวในต่างประเทศว่าเกี่ยวข้องกับกมเมอร์หรือไม่ยอย่างไรอะไรต่างมันมีข่าวมีอะไรต่างเนี่ยแล้วไปพบปากกได้เขาถามนะครับซึ่งเ็าทาได้นะครับ,ลรบและก็มีเอกสิทธิ์ผู้ครองตามรัฐธรรมนูญมาตราร้อยี่สิเพราะฉะนั้นที่ร้องประชาชนที่เป็น f c ฟีพเดทั้งหลายเนะีนะ่ยเ c ลุงเดเนี่ยเข้า AI เข้า Google เราจะได้รู้ อ้ทำไมรวมเขากล้าก็เพราะอะไรเพราะเขาทําหน้าที่สสเขากินเงินเดือนกินภาษีประชาชนเขาก็ต้องแม้ทำให้มันคุ้มหน้าประชาชนเลือกเขามาแล้วเขารับเดือนละแสนกว่าเขาก็ต้องทําหน้าที่เขาเป็นฝ่ายค้านนะครับเขาต้องค้านจริงๆเอาจริงเอาจังอานไหนมีมีมูลมีอะไรต่างๆประเทศชาติได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์พะคอเซ็นเตอร์แม่งหลอกลวงประชาชนนะครับข้อมูลตบดจไซเบอร์ที่ผมทราบเนี่ยวันละร้อยล้านเนี่ย เงินของผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าเนี่ยโดนหลอกไปวันละร้อยล้านนะครับปีเราเป็นแสนแสนล้านเพราะนั้นไอ้เรื่องสแกมเมอร์เรื่องอะไรต่างเนี่ยมันเป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามไทยกับเขมเมดเลยนะครับทุกวันเนี่ยที่ฮุนเซนทะเลาะกับไทยแม่งมีเรื่องเดียวคือเรื่องสแกมเมอร์เพราะอะไรเพราะทหารไทยไปปิดด่านทหารไทยกําลังจะล้อมรั้วเนี่ยมันก็ทําให้การทพมาหารัฐประทานของฮุนเซนเนี่ยลำบากมันเป็นเรื่องกมเมอร์เรื่องเดียวเลยปกติไทยเขมเมไม่เคยมีเรื่องอะไรแม่งทะเลาะกันเรื่องเดียวก็คือ นะครับเรื่องสกแกมือเพราะฉนั้นลังซีมันโรมเนี่ยเขากล้าถามคนอื่นไม่กล้านะครับเพราะว่าผู้กองธรรมนัฐแก,กบอกว่าใครที่วิจารณ์แกเสียหายใส่ร้ายแกเนี่ยแกใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแกแจ้งความฟ้องร้องไปตั้งสองร้อยกว่าคดีคนก็กลัวเยต้องไปกินข้าวเย็นที่ที่อะไรอะพะเยานะาและช่วงหลังๆนี่แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาให้ไปกินข้าวเย็นที่อะไรอะอานาราทิวาสน,นะครับนะครับแกให้ไปกินข้าวข้าวเย็นไกลคนก็ไม่กล้า แต่เราต้องชื่นชมที่ว่านาังสีมันโลมเนี่ยนะครับเขาเป็นคนกล้านาังสีมันโลมวิโรธส,สอสอไอเนี่ยคนฟุ้งเยอะผมนับถือน้ําใจนะเขายอมนะครับทําหน้าที่แล้วก็ต้องต่อสู้กับอะไรต่างๆเรื่องการเมืองเรื่องเขาพร้อมจะสู้นะครับพร้อมติดคุกติดคุกเพื่อชาติหมินประมาทเพื่อชาติผมอยากจะใช้คํานี้นะครับว่านะอยากจะฝากไปถึงรองโลมนะเขาเรียกหมินเพื่อชาตินะครับต้องใช้คํานี้อะไรหมินประมาทเพื่อชาติ นะครับนะไอ้ก็เหมือนกันก็โดนไปนะโดนอ่านะครับชื่ออะไรพี่สุชาติฟ้องเป็นอ่งก็ดีนะว่าไปหมิ่นพี่สุชาติเราต้องกล้าประเทศชาติมันต้องมีคนกล้าพร้อมติดคุกเพื่อชาติพร้อมหมิ่นประมาทเพื่อชาตินะครับเอาไปตัดคลิปเลยเลยนะหมิ่นประมาทเพื่อชาตินะครับเราต้องกล้าครับนะครับเราเป็นสอสอเราไม่ใช่เป็นลูกจ้างนะครับลูกจ้างของพรรคการเมืองบางพรรคนี่แหละ รับเงินเดือนจากภาษีประชาทวนเดือนละแสนรับเงินเดือนจากทางพักอีกเดือนละสองแสนเท่าที่ผมทราบกานนะเดือนละสามสี่แสน 4, 000, ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลูกจ้างในพักพักเขาสั่งอะไรก็ตามนั้นเราเข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับนะครับมาใช้ตําแหน่งหน้าที่หาประโยชน์แต่รังสีมันลมวินโรดสสอไอ,อพวกนี้นี่เขาคพร้อมติดคุกเพื่อชาติบินประมาทเพื่อชาติมันจะได้เปิดโปงนะครับนะถ้ามันมีพยานหลักฐานมีข้อมูลมีที่มาที่ไปไม่มีความผิดหรอกครับรังสีมันลม,โ,ลมโดนกี่คดีแล้วศาลยกฟ้องหมด ไม่ว่าจะคดีสอวสองเอก็ยกคดีอะไรต่างๆพวกอะไรต่อะไรต่างฟ้องร้องยกหมดเพราะมันคือการทําหน้าที่นะครับการสอบถามไปยังผู้กองธรรมนัฐเนี่ยถามผมสามารถทําได้และก็ไม่มีใครกล่าวหาผู้กองเลยนะนะครับไม่มีเลยนะครับนะครับเหมือนกับอะไรคุณติ่งเวิร์กพอยนี่ก็โดนผู้กองฟ้องถ้เท่านี่จำไม่ผิดแล้วผมดูในข่าวเขาบอกว่ารู้สึกกระโดนฟ้องอ่ะบมิ่นประมาทไปวิจารณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรการย้ายพักเรื่องอะไรนะครับกระโดนฟ้องเนี่ย ก็ไปอะไรก็สู้กันไปถ้ามันมีมูลความจริงสื่อมวลชนก็สามารถนําเสนอได้นะครับถ้าเป็นสื่อมวลชนเนี่ยให้ไปดูดีกาที่หนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งทับห้าเจ็ดนะสารดีกาบอกว่าสื่อสื่อมวลชนเนี่ยนะครับนําเสนอข่าวได้ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนนะนะแล้วก็เป็นนะแล้วเป็นการนําเสนอข่าวโดยสุจริตไม่มีความผิดับอ้างมาตาสามสองเก้าวงเล็บสามดีกาที่หนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งทับห้าเจ็ดไปเปิดอ่าไปเปิดหาดูเอา พี่เดยเนี่ยอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนทุกคนแต่ถึงอย่างไรต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเบนสมิธให้ความเป็นธรรมกับผู้กองธรรมนัฐว่าเขามีสิทธิ์ในการจะฟ้องแต่คุณลรมรังซิมันก็มีสิทธิ์ในการจะถามเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนแล้วก็การตรวจสอบกับการใส่ร้ายนั้นมันเส้นบางๆนะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้กองธรรมนัฐให้ความเป็นธรรมกับใครนี่เบนสมิธนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรมน Smith, ร,มรมกับคุณลมทุกคนต่างทําหน้าที่ การตรวจสอบกับการใส่ร้ายเส้นบางๆนะครับนะนะครับเข้าใจนะอือนะครับแล้วก็คำพิพากษาฎีกาที่ดึงสีดึงทับอ่หกเ้าทับสองห้าห้าเจ็ดนะครับถ้านะการนําเสนอข่าวเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีเจตนากานแก้งนะครับมีที่มาที่ไปนะครับนะไม่ไม่ใช่ว่าใช้สื่อเป็นการทําลายอ่าชื่อเสียงบุคคลอื่นอันนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นการใช้สื่อทาลายชื่อเสียงบุคคลอื่นเนี่ยไม่ได้ดีกาที่1 4 1 6 9 5 7ไม่มีมูลความจริงเลยเป็นการไก่แกล้งใส่ร้ายเขาอันนี้ก็มีความผิดนะครับเนี่ยคำพิพากษาดีกาเนะเข้าใจนะฮนะแต่แต่อานะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่ถ้าถ้ามีมูลไม่ต้องกลัวครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับไม่ต้องกลัวเลยครับนะครับสามารถนําสืบได้มาตรา3 3 0สของกฎหมายอาญานำสืบเลยเช่นนะอ่ายกตัวอย่าง คําพิภากษาฎีกาที่283ทับ2479เกล่าวหาเกี่ยวกับสสทุจริตการเลือกตั้งนะกา,ารปฏิบัติหน้าที่นะกล่าวหากำนันประพฤติท,ทุจริตได้นะครับดีกาที่935ทับ2478กล่าวหาตํารวจนี่ไายรับสินบนพิสูจน์ได้ดีกาที่1362ทับ14อ่ะพฤติกรรมชั่วร้ายของอ่าสอจอนะครับพฤติกรรมอ่าชั่วร้ายขณะเป็นตํารวจพิสูจน์ได้ดีกาที่7435ทับ41พฤติกรรมนักการเมืองเจ้าที่องรัก เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่นะครับไม่ถือเป็นเรื่องส่วนตัวพิสูจน์แล้วประชาชนได้ไประโยชน์นะครับยกเว้นโทษดีกาที่เจ็ดสี่สามห้าครับสองห้าสี่หนึ่งพฤติกรรมของนักการเมืองสมม,มุติว่าเฮ้ยดูแล้วไปพบปากกับนะเจ้าพ่อกมเมอร์สม,มมติหน้าที่เป็นเรื่องสมม,มตินะ็น่รื่สมมติถ้าเราบอกว่าเป็นเรื่องจริงเขาก็มาฟ้องเรานะครับนะนะครับไม่ไม่ไม,ม่ต้องมาล่อล่อซื้อพี่เดน,นะนะผมเนี่ยเป็นคนไม่ใช่ควายบางคนก็บอกพี่เดยืนยันไปเลยแน่จริงยืนยันเลย นะท่านก็ยืนยันไปสีครับท่านจะได้เป็นจำเลยผมไม่ได้โง่ผมเรียนจบกฎหมายมาจบเนติบัณฑิตเพราะ,ะนั้นผมต้องให้ความรู้พี่น้องประชาชนเราพูดแต่เพียงว่าสมมุติสมมุติคือไม่ได้ยืนยันไม่ได้ยืนยันก็จบแล้วไม่มีความผิดนะ